เมื่อในวันที่สิบ สิบเดือน ปีสองพันยี่สิบสอง นั่งเฮือวินที่เยียนกรุง มาใช้เวลา ห้าสิบ นาที ห้าสิบ มินิ มาถึงเมืองตันต้วย รัฐเมืองยะแข่ง แล้วก็ลุกเดียนขาดโรงแรมนี่ก็ โรงแรมคืนหนึ่ง สองแสนสามหมื่น ลุกเดียนโรงแรมมาแมวหมู่บ้านประมง หมู่บ้านหาปูหาปลาในกลางทะเล ที่ฝั่งนั้นวันเช็คโตหยว่านี่กะ มาเหมือนเฮาหันเนี่ย มีเฮือก็มีเฮือหาปูหาปลา หาปูหาปลา โอ้ กุนน้ำแม่นนั่นเนาะ เมื่อก่อนเขาเลี้ยงนั่นนั่นเนี่ย หอยนางรมอะ ลุกเจ๊ามาเขาเดี๋ยวโอนเนี่ยเลย ลากเอาปูเอาปลามาขายที่ทะเลนี่ กำ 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 มีก๋ามาใกล้กินซากปูปลาทะเล ที่เหนือแล้งเนี่ย หมู่บ้านถึงเมื่อเหลียวก็ยังตึกไปเจริญเด้อครับ งามได้งามครับ